สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang Channel นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปันนะคะ วิธีสมัครลิงก์ตัวเองอาคลิปก่อนนะคะแอดก็เคยสอนมาแล้วแต่สมาชิกไม่เลื่อนดูนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ล่าสุดนะคะแอดก็จะมาสอนวิธีสมัครลิงก์ตัวเองเป็นแบบไหนนะคะ ปั่นเปอร์เซ็นต์ตัวเองที่แอดลงคลิปให้ว่าปั่นตัวเปอร์เซ็นต์ตัวเองเป็นแบบไหนให้เราไปทำตามก็ได้นะคะ หรือว่ายังไงก็ได้ แต่ว่าแอดอยากแบ่งปันนะคะ ก็คือสมัครลิงก์ตัวเอง มันจะเป็นแบบว่าเราได้ลิงก์จากเพื่อนมาใช่ไหมคะ หรือว่าได้ลิงก์มาจากแอดคนอื่นใช่ไหม เราก็สามารถสมัครลิงก์ตัวเองได้ก็คือเป็นแบบไหนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไป กดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่ามันจะมีสองอ่าสองข้อนะคะ ก็จะเป็นข้อหนึ่งนะคะ ลิงก์แทงเองคือยุทธอ่าลิงก์แทงเองกับลิงก์ได้เปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นแบบไหนนะคะอ่าสมมุติว่าอ่าสมมุติว่านะคะ สมมุติว่ามีคนส่งลิงก์ให้เรา สมมุติว่ามีคนส่งลิงก์ให้เรานะคะ หรือว่าเราอยากไปเข้าห้องแอดท่านอื่นใช่ไหมคะอ่าอ่าสมมุติว่าอย่างนี้นะคะ มีคนส่งลิงก์มาให้เราแล้วอ่าเห็นไหม มีคนส่งลิงก์มาให้เราแล้ว เราก็จิ้มสมัครใช่ไหมคะ เราก็จิ้มสมัคร อันนี้คือดีน่าเบสนะคะ ที่แอดสมัครมานะคะอ่าสมมุติว่าเราจิ้มเข้าไปในลิงก์แล้วใช่ไหมคะ เราสมัครเสร็จแล้ว เราก็ไปเข้าอ่าตรงยูทของเรานะคะ ไปเข้าตรงยูทของเราเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแอดเข้าดูก่อน เราสมัครเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือยูทแรกนะคะ ยูทแรกเราก็จำชื่อ ชื่อยูทอ่ะสมมติว่าเราตั้งอ่าชื่อชื่อของเรานะคะ มันจะเป็นสองช่องแบบนี้อ่ะเดี๋ยวแอดให้ดูก่อนเนาะอ่ะเราเปิดมามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราสมัครเสร็จแล้ว เราก็กรอกใช่ไหม ตัวเนี้ยอ่ะสมมติว่าชื่อยุทธเรานะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะอ่ะสุชาดาอ่าหนึ่งสองสามสี่อ่ะอันนี้คือ user ของเรานะคะ รหัสเข้า รหัสเข้านะคะ รหัสเข้าคือยุทธที่หนึ่งนะคะ รหัสเข้าก็จะเป็นอ่าสมมติว่าชื่อแอดเนาะนางหนึ่งสองสามสี่อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะคะ เราจะเข้าเข้าเว็บนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้ มองเห็นไหมคะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้ อ่า เราก็จะมาดู เราจะสมัครลิงก์ตัวเองยังไง อันนี้คือยุทธแรกของเรา อ่า คือที่หนึ่ง เป็นยุทธหลักของเราที่เราจะมา ปั่นเปอร์เซ็นต์ของเรานะคะ ยุทธหลักที่เราจะปั่นแบบนี้ อ่า เราก็เลื่อนขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นว่าคำว่า ระบบแนะนำ อ่า จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ ระบบแนะนำ ก็อ่านดูว่า เขาให้กี่เปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะคะ เราก็เอาระบบแนะนำใช่ไหมคะ เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้ เรากดคำว่าคัดลอก อ่า คำว่าคัดลอก เราก็จะไปวางในในลิงก์ตัวไหนก็ได้ เราก็จะไปวางส่งให้ใครไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเราจะสมัคร อันนี้คือ user แรกนะคะ ที่เราจะปั่น เป็นยูที่เราเติมเงินปั่นนะคะ อ่า สมมติว่า เราไปคัดลอกมาแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ เรามากดวางส่งนะคะ ส่ง เห็นไหมคะ เราส่งแล้ว อันนี้คือลิงก์ของเราต่อ ต่อ user อันที่หนึ่งของเราแล้ว เราก็กดจิ้ม สมัครกรอกไปเลยนะคะ เอาคล้ายๆกันนะคะ จะได้จำง่ายๆ อ่า เราก็กรอกไปนะคะ กรอกไปให้จบนะคะ อ่า ที่สอง อันนี้คือลิงก์ของเรา ก็คือตัวนี้นะคะ ที่เราจะสมัคร ก็คือเราส่งลิงก์มาแล้ว เราก็กดกรอกให้เรียบร้อย อ่า สมมติว่าสุชาดา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เราเพิ่มตัวหนังสือขึ้นไปตัวหนึ่งก็ได้นะคะ รหัสก็ตั้งคล้ายๆกันเลย มันถึงจะจำได้นะคะ อ่า เรากรอกเสร็จแล้ว เราก็ไปเข้า ตรง Google Chrome นะคะ Google Chrome เราก็ไปดู เรากดออกจากหน้านี้นะคะ เราสมัครจบแล้ว คือ User ที่สองของเราก็เป็นตัวนี้นะคะ เราก็กดออกจากระบบไป อ่า กดออกจากระบบนะคะ กดออกแล้ว เราจะไปเข้า User ที่สองของเราก็จะเป็นตัวนี้เรากรอกเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็กรอกเข้าไปเลย อ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เราเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามา User ที่สองของเราเห็นไหมคะ User นี้ก็คือ เราไม่ได้เติมเงินเข้ามาใช่ไหมคะ อันนี้คือ User ต่อ User ของเรา เราก็ไปกดคำว่า ดู ระบบแนะนำ เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่าสมัครวันนี้หนึ่งคนก็แสดงว่าเป็นยูทของเราที่สมัครวันนี้ เห็นไหมสมาชิกทั้งหมดกี่คน อันนี้คือเห็นไหมรายได้คงเหลือ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ของเราที่เราปั่นอีก user หนึ่งก็คือ user ที่ที่หนึ่ง อันนี้คือ user ที่สองที่เราสมัคร เราจะไปเล่นตัวไหนใช่ไหมคะ ให้เรายืนหลักเลยก็คือ user ที่เราสมัครต่อลิงก์คนอื่นมา อันแรกเลย เราก็ส่งลิงก์แนะนำของตัวเอง มาลิงก์ที่สอง เราก็สมัคร อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ของเรา เราเล่นกี่บาท เราก็ได้เปอร์เซ็นต์นะคะ ดีกว่าเราไปเล่นให้คนอื่นนะคะ อันนี้แอดแบ่งปันนะคะ แต่ก่อนแอดก็ อ่า ก็ได้เปอร์เซ็นต์นะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่า พอแอดไม่ได้วางแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ อ่ะ เรากลับไป กลับไป user แรก อ่า user แรก แอดก็จะ เห็นไหม user นี่นะคะ แอดก็จะชอบปั่นเปอร์เซ็นต์ตัวเองก็จะเป็นเขาเรียกรูด เลขไหลนะคะ เลขไหลเราจะดูรู้ได้ยังไงให้เราไปโหลดแอปที่แอดบอกมานะคะ โหลดแอปที่แอดบอกมาที่คลิปก่อนที่แอดลงให้นะคะ อันนี้คือบนไหลนะคะของห้องดีน่าเบสแอดก็จะตาม รูดบนแล้วก็ วัดบนล่าง ถ้าวัดบนล่างต้นทุนจะอยู่ที่แปด แปดสิบสี่บาท แต่อันนี้แอดแทง รอบละสิบบาทนะคะ สิบบาทเราก็ได้เปอร์เซ็นต์เร็ว ได้เปอร์เซ็นต์เร็ว ถ้ามาเด้งมันก็คุ้มนะคะ เห็นไหมคะ ถ้ามาเด้งมันก็คุ้ม อันนี้คือวัดบนล่างมันมันก็สามารถที่มันจะเดิน เดิน เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะมานะคะ ดีกว่าเราไปเล่นแบบ เสียวตัวเดียว รูดสองตัวบนล่าง มันก็แล้วแต่สูตรที่มันจะเข้าหรือว่าไม่เข้า บางคนชอบรวยทางลัดนะคะ ก็จะเป็นสามตัวแบบนี้ ใครชอบล่าแบบว่าใจเย็นๆ ก็จะใช้สามตัวนะคะ แต่ว่าแอดชอบตัวนี้ก็คือแอดใช้ทุกวันเลยนะคะ ตามเลขไหลแล้วก็ตามแอปนะคะ แอปมันจะเป็นแอป วี เอส อ่า อันนี้อยู่ตรงนี้มัน แอปไม่ได้โหลดมานะคะ ตัวนี้แอปไม่ได้โหลดมาอ่ะ แอปตัวนี้นะคะ เราเข้า Play Store นะคะ อ่า เราพิมพ์คำว่า แอปหวย แอปหวย เดี๋ยวมันจะขึ้นสีเขียว ถ้ามันยังอยู่นะ แอปสีเขียว แอป สูตรหวย สูตรหวย อันนี้หน้านี้มันไม่มีนะคะ แต่ว่า ให้สมาชิกลองไปดูใน Play Store ที่แอป ลงคลิปให้นะคะ ลองไปดูนะคะ ก็ แอปก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ใครที่ไม่เป็นก็คือดูให้จบคลิปแล้วก็ย้อนคลิปดูนะคะ ขอบคุณค่ะ